สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ อ้อยอิงเขานะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนู แกงเลียงกุ้งสดนะคะ วันนี้เครื่องก็จะเยอะๆนิดนึง เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนของพริกแกงนะคะ ก็จะมีหอมแดงหนึ่งขีด กระชายหนึ่งขีด กะปิสองช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทย พริกไทยเม็ดนะคะ ถ้าใครไม่มีพริกไทยเม็ดก็เป็นพริกไทยป่นก็ได้นะคะ อีกสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็โขลกไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูส่วนของผักกันค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ มีเห็ดฟางหนึ่งกิโล หัวปีหนึ่งหัวนะคะ หัวปีนี่คือเราหั่นแช่น้ำ น้ำเกลือแล้วก็มะนาวนะคะ เขาจะได้ไม่ดำ ฟักทอง อันนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ ตัวนี้เป็นบวบ นี่นะคะ บวบ ตัวนี้จะเป็นใบแมงลักนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกุ้งแห้งปั่นนะคะ หนึ่งขีด ตัวนี้จะเป็นกุ้งสดนะคะ แม่อ้อยใช้ครึ่งโลนะคะ ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาแกะเปลือก ผ่าหลังให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องก็จะแน่นๆนิดนึงค่ะวันนี้เพราะว่าแกงหม้อใหญ่นะคะ เริ่มแกงกันเลยนะคะ หม้อเดือดแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยขอใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ เกลือใส่ไปหนึ่งช้อนชานะคะ แกงพวกนี้นี่ขาดเกลือไม่ได้เลยนะคะ จะต้องใส่ นำตัวพริกแกงลงไปเลยค่ะ ข้นมากเลยนะคะเนี่ย จะหากะปิที่ดีๆนะคะ มาแกงก็จะได้หอมๆนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ กดเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ เพิ่มความเข้มข้นแม่อ้อยใส่ตัวกุ้งแห้งปั่นนะคะ ทีนี้แม่อ้อยขอใส่ตัวฟักทองลงไปก่อนนะคะ เป็นผักที่สุกยากนะคะ แล้วผักอย่างอื่นเราค่อยใส่ตามไปค่ะ โอเค ฟักทองเราเริ่มสุกไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้เรามาใส่ผักอย่างอื่นกันเลยค่ะ อันดับแรกแม่อ้อยใส่เห็ดฟางลงไปก่อนนะคะ หอมมากเลย นี่ก็จะเป็นตัวหัวปลีนะคะ หัวปลีนี่ก็จะเพิ่มความนัวให้กับแกงด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นตัวบวบนะคะ วันนี้แม่อ้อยแกงหม้อใหญ่แกงไปทำบุญค่ะวันนี้ ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยวน้ำบวบเขาจะออกอีกนะคะ น้ำนี้แม่อ้อยใส่ไป หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ทีนี้หม้อเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ เราค่อยใส่กุ้งนะคะ ก่อนอื่นแม่อ้อยใส่ ตัวนี้ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำปลานะคะ ห้าช้อน เพราะเราใส่กะปิไปละ เดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงนะคะ เราค่อยใส่กุ้งลงไปค่ะ เราค่อยใส่กุ้งลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสดูก่อน หอมเครื่องเทศมากเลยค่ะ ทั้งพริกไทยกระชาย หอมมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ รอให้กุ้งเขาสุกก่อนค่ะ เราค่อยมาใส่ใบแมงลักตามนะคะ มันมีฟองนี่ช้อนฟองออกด้วยนะคะ โอเค กุ้งเราก็สุกแล้วนะคะ ไม่ไม่ต้องต้มนานนะคะ เดี๋ยวเขาจะแข็งค่ะ นี่เรามาโรยด้วยใบแมงลักกันเลยค่ะ ใบแมงลักนี่หนอนก็จะกินนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ปลูกหลังบ้านค่ะ ปลอดสาร นี่นะคะ เท่านี้เองเรียบร้อยละแกงเลียงของเรานะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ